เข้าสู่ปากมันในเบรกที่
เข้ามา
3 นะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ
อืม
SMS มาคุยกับเราได้นะครับ 4247276 หรือใครจะโทรมาคุยกับพี่เหน่งก็ 029605022 และ 88 ครับ
ใช่ นะคะเหมือนเดิมทีนี้
ลดค่ะ
ยังอีก ยังอีกยังไม่เลิกเล่นอีก
ทำระยะทำระยะ ทำอะไร
นี่ไงเกมที่ฮิตที่สุด
เกมระยะ
ในโลกออนไลน์ตอนนี้
เกมอะไรยะ
Hey Day
Hey Day
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับฟาร์มฉันกำลังสร้างฟาร์มของฉันใหญ่โตเห็นไหม
อ๋อ อืมอืม
ใครมีตะปูน็อตอะไรก็มาขายนะคะ
อืม แล้ว
Facebook ของฉัน
จริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนเราเล่นเกมเศรษฐีนะสมัยเด็กๆกันนะของป้าเนี่ยเขาเรียกเกมเศรษฐี
เดี๋ยวนี้ก็มีเกมเศรษฐีแต่ว่ามาอยู่ในแท็บเล็ตกันหมดแล้วครับ
เออ เหรอ
ไม่ทันไม่ทันตลอด
<laughs>
ล้อเล่น
อ่ะพี่เน่งเอาข่าวพี่เน่งก่อนก็ได้
โอ้ย รุ่นฉันนี่มันรุ่นใช้แผ่นกระดาษเว้ย
พูดถึงรุ่นก่อนก่อนขอเล่าก่อนสมัยก่อนจะชอบมากตอนเด็กๆอ่ะมันยังจำความได้ประมาณ3
เออ
ขวบชอบของเล่นอย่างหนึ่งคืออะไรบ้างมันจะเป็นบันไดเลื่อนที่เป็นใส่ถ่านแล้วมีนกเพนกวินมาแล้วก็ขึ้นบันไดก็ดึงก็ดึงอย่างเงี้ยคุณแม่
เออ คือ
อ๋อผมนึกออกแล้วก็ไหลลงมา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
กระดึงกระดึงกระดึง
กระดึงกระดึง่
ใช
นั่งดู
อันนี้ก็ทัน
สมัยผมต้องซื้อรองเท้าบาจาก่อนครับเราจะได้
ถึงจะได้
อันนึงเป็นสปริงมาครับเราก็มาใส่บันไดของเราแล้วก็โดดดึมดึม
เหรอจะบาจา
ดึมดึม
อ้าวอินนี่มัน
คู่เท่าไหร่ยะ
เคยเล่นไหม
คนละอันกับที่แกพูดละอันนั้นคือวงยืดยืด
คนละอันคนละอัน
วงมันยืดๆอันนี้คือของเล่นสมัย
กูไม่ได้พูดถึง
เอ
ผมไง
อ
อ๋อ
อันนี้คือสมัยผมไง
อ๋อโอเค
คือสมัยคุณก็อาจจะแก่กว่าผมเยอะ
อันนี้เป็นของเล่นที่กูอันนี้เป็นของเล่นที่เราตั้งใจซื้อมาเล่นไม่ได้ของแถมไงเนาะใช่ไหมผีร้ายนี่นะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> นางผีร้ายนี่สมัยเรานะตุ๊กตาบาร์บี้ไม่มีก็จะเป็นตุ๊กตากระดาษแบนๆน่ะแล้วก็มาฉีกแล้วก็มันจะมีรอยไอ้นั่นไว้ให้เราแล้วคัดแบบเบาๆอ่ะ
อ๋อนั่นแหละก็ทำไมก็ยังม
ก็คลาสสิกยังีมีอยู่บางคนเขาสะสมนะเขาไปสำเพ็งนะเขาซื้อหมดเลย
ของหนูนี่นะ
เป็นกระดาษอ่ะ
มันจะต้องใส่สอดสมุดตามหน้าสมุดไว้ไง
บาร์บี้ยังไม่มี เหมือนกันเหมือนกัน
และเปิดเล่นของฉันนี่จะต้องเป็นชุดที่ฟูมากแข่งกับเพื่อนไง
เออ เออวาดรูปเหรอ
ฟูไม่ก็เวลาไปซื้อก็ต้องเลือกชุดที่ฟูๆแบบเป็นกระโปรงบานๆอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่ฉันมีชุดนี้แล้วเธอมีหรือยัง
อ๋อ ถ้าเคยเล่นอย่างนี้เหมือนกันเนอะทันเนอะ
เล่นค่ะคุณแม่
เดี๋ยวนี้เด็กมันยังเล่นอยู่ไหมลูกๆรุ่นหลานอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เล่นเราก็ต้องสนับสนุนให้นางอนุรักษ์ไว้สิมียังมีของเล่นอยู่
เหรอ เออ ตาย
ของผมจะเป็นการ์ดคำคำครับคือการ์ดของดราก้อนบอลเราต้องไปซื้อ
มีเหล่านั้น
อืม
ขนมคำคำกันมาก่อน
เหรอขนมคำคำ
แพตตี้หิวโหยมาจากไหนระงับอาการด้วย
ขอแก้ข่าวก่อนเดี๋ยวเราขอถามก่อนหิวโหยมาจากไหนระงับอาการด้วยนี่คือหิวโหยผู้ชายพี่ออฟชนะพลหรือหิวโหยอาหาร
แพตตี้ <laughs> เออ
ให้ระงับอาการไหนเพราะ
ทั้งสองหิวทั้งสองหิว
ระงับอาการไม่ได้จริงเหรอ
แต่ผมว่าทั้งสองนะ เพราะว่าอันนี้ก็หมด
ทั้งสองหิว
ใช่
อันนั้นก็น้ำลายไหล
เออ เออเห็นไหมหุงเลอเลย
เสียงก็
โอ้โ
เนาะ
ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
เลอเลยนะ
ห
ฉันไม่ได้เลย
เออ นี่
เขาบอกว่ารูปภาพสองแง่สองง่ามของเรายังไม่หมด
ก็ใช่อะสิ
อ๋อเหรอเหรอ
มัวแต่คุย
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะว่าเป็นอย่างไรต่อไปรูปต่อไป
อ่ะมา
เหรอ
เลยครับ
เมาส์มอยสุดๆเฮ้ย
อ่า
อันนี้เป็นคนอ้วนที่อยากผอมก็เลยซื้อเสื้อยืดอันนี้ประชด
อ่า ก็น่ารักไปอีกแบบนะ
อันนี้ประชดตัวเองสุดฤทธิ์เลยนะ
แกว่าสองข้างนี้120,000คนเมื่อกี้บอก120,000อันนี้สองข้างนี้เท่าไหร่วะคุณแม่ดูไขมัน
<laughs>
ข้างละ500,000
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยข้างละ 500,000เนี่ยเอาไม่หมดเลยอ่ะ
เยอะมาก อุ้ย
อุ้ยอันนี้ก็เป็นไม่น่าเป็นนั่งตรงนั้นนะ
ทำอะไรอ่ะ
เออนะ
คุณตาก็เคิมเว้ยคุณตา
ทิพย์เนาะ
คุณตาเขาหลับเลยนะ
เออ
โอ
อ้าปากหวอ
อันนี้อย่างนี้
้ย
เลยนะ
ก็เลยนั่งดูเช็คอาการปู่
เอาเราไปไว้หนวดอย่างนั้นทำไมล่ะ
เออ
ไม่ใช่มันเป็นรูปที่แบบกำลังจะถ่ายกับแมวแต่แมวเงยหน้าขึ้นไป
เหมือนหนวด
เอ
พอดี
เลยนะอันนี้น่า
นางเหมือนเป็นสตันน
อ
รักอันนี้น่ารัก
ี
เป็นไงล่ะน่ารักไหมล่ะครับ
<laughs>
เอออันนี้อะไรวะ
เอานี่หน้าคนทำไมเป็นหมาอย่างนี้ล่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ้ยหมามันมาบังหน้าไง
อ๋อหมามาบังหน้าแล้วเขาอุ้มอยู่นั่นเอง
เอออุ้มอยู่อุ้มอยู่อุ้มหมาสองตัวเลยนะ
อ๋อ อะไรอีก
หมาตัวเดียว
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเออ
อ๋อใส่เสื้อใส่เสื้อ
หมาเขาใส่เสื้อด้วยไง
เออน่ารัก
เออใช่ ใช่
อันนี้คือเอาใครล้วงใครเนี่ยใครล้วงใคร
อันนี้ล้วงจริงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
อันนี้มือผู้ชายเองครับไม่ใช่มือผู้หญิง
อ๋อเออตายหาแล้วเหมือนผู้หญิงไปล้วงเลยนะ
เออ
แล้วคนบ้าอะไรถ่ายรูปแล้วล้วงทำไม
เออ
เอาอะไรเนี่ย
อ้าว
คุณพระช่วยนะอันนี้นะ
พูดแล้วดังไปอ่ะขอโทษ
เออนะ เออเออ
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้
เป็นภาพที่ไม่ต้องอธิบายภาพมันฟ้องนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะอันนี้ยังไงฮะดูเหมือนหน้าอกดูเหมือนหน้าอกทั้งที่เขาเท้าคาง
อุ้ย อะ เหมือนหน้าอกเขาแต่เป็นมือของเขานั่นเอง อื
เท้าคาน
เท้าคาง
ม
แล้วก็จะ
ข้อศอกข้อศอก
อ๋อแค่นั้นแหละแต่ก็นางก็ดู
เออเหมือนหน้าอก โผล่เหมือนหน้าเออเหมือนหน้าอกโผล่มา
เอาอันนี้ตั้งใจถ่ายอันนี้ตั้งใจถ่ายนะ
เออ อ๋อเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าจริงยื่นมาขนาดนั้นจริงเหรอจับ
<laughs>
ไม่สิ
ได้เหรอ
เขาจับสัตว์มาถ่ายด้วยกัน
แล้วมันจับได้เหรอเธอ
เออจับมานี่จับมา
เออน่ากลัวว่ะ
เออ โอเค อันนี้หมาไม่ได้กินมือหรอกเออมันอ้าปาก
เอ้ย อ๋อไม่นางใช้มุมกล้อง
เออ
พอดีเออมันอ้าปากพอดี
<laughs> จับหูมันอยู่
เออ อันนี้มันเป็นโดยบังเอิญอ่ะเนาะ
อ้าวคุณลุงทำไมอ่ะ
เอออันนี้กำลังก้มเอาของหรือว่าเก็บขยะหรือ
อ๋อ
อืม
ว่าตุ๋ยน้ำลายอะไรประมาณเนี้ย
คงไม่ใช่การก้มลงไปเพื่อทำอะไร
ไม่ได้ออรันเซ็ก
อ๋อลั่นว่ะ
อืม
ไม่
อันนี้มันใส่ถุงน่องนั่นเอง
เหมือนใส่ถุงน่องแต่เป็นของไม่ใช่ถุง
เออถุงน่องตะ
เป็น
น่อง
ข่าย
แสงแดด
เป็นลายของตะแกรงข้างบ้าน
แสงแดด ตาแก่น่าจะเป็นพวก
เออ
อืม
เน็ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เน็ตก็ได้หรือว่าตะแกรงไอ้นั่นเออแต่เน็ตมากกว่านะอันนี้เน็ต
เออ รู้ป่าวว่ารูปแบบนี้ทำให้เรานึกว่าเดี๋ยวกลับบ้านเราจะไปเช็คซิว่าฉันมีรูปแนวผิดพลาดป่าวะ
พลาดพลาดไหม
อืม
ผิดพลาดเก๋ๆไม่เป็นไร
อันนี้อะไรเธอข้างล่างเหมือนมีอะไรใช่ไหม เหมือนมี
มันมีอะไรห้อยออกมา
ฮาลู ฮาลูห้อยฮาลูจิบุรุบุรุกะระห้อยออกมา
อ๋อ
เออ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 จริงๆเป็นส้นเท้าอ่ะนะ
<laughs> เออมันมีติ่งห้อยเอ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ดูอันนี้เหมือนห
อันนี้ใหญ่ไปไหมู อันนี้ใหญ่ไปไหมอันนี้ใหญ่ไปไหม
อะไรวะ
อะไรใหญ่ตัวเองดู
อะไร
ดูข้างๆหัวก็สิครับ
อะไรอ่ะ
อะไรใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ก็ไหล่อ่ะทำไมแล้วดูเป็นไหล่ตัวเอง
<laughs> อ๋อเป็นไหล่แล้วมีเส้นผมมาขั้น
ไหล่นะ ใช
เออ่
เออ
แล้ว
มัน
ไหล่
แกดูเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหัวเห็ดไง
อืมมันดูเป็นไอ้นั่นน่ะสิ
นั่นไง
นั่นอีนี่ก็แขนอีนี่แขนอีนิโกร
อืม
นางเหมือนกำลังทำอะไรอยู่สักอย่าง
เปิดประตูไงกำลังเอามือไปแบบว่าเกาะไอ้พวก
เฮ้ยแล้วรูปพวกนี้มันมาจากไหนเธอ forward fail เหรอ
อันนี้ต้องขอบคุณเว็บสนุกครับผม
อ๋อ
อืม อันนี้เป็นหมาขับรถจริงๆแล้วคนแล้วหมา
หมาขับรถแต่มีมือคน
มันนั่งอยู่เบาะหลังมันบังพอดีไงอัน
อืม
<laughs> เออ
เนี้ยเข้าใจไหม
ใช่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 
มันบังพอดีเลย
เออใช่ใช่ใช่
เออจริงๆแล้วฉันถอดรหัสอันนี้เก่งนะมันมีหนังสืออยู่อันหนึ่งเมื่อวานนี้ดูช่องไทย PBS เป็นหนังสือตำนานเป็นหนังสือโบราณก่อนที่ประเทศเราจะมีเกี่ยวกับ วิชาการด้านพฤกษศาสตร์หรืออะไรไม่ทราบนะอยาก
ครับผม
ได้หนังสือเล่มนี้มาแกะรหัสเองจังเลยอ่ะเขามีชื่อด้วยแต่เป็นโบราณมาก5,000
หรอ
กว่าปีละ
ท่านผู้ชมทางบ้านถ้า
เออ
อืม
มีภาพอะไรเด็ดๆแบบนี้ก็ส่งมาให้เราดูบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ตู้ปน
เออ
72อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ 11120 ครับผม
เออ นะคะ
ส่งมาได้นะเยอะๆเลยก็ได้หรือแบบอยากจะบอกว่าเนี่ยฉันคือใครอยากออก
เออ เออ
เออ
อากาศอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ว่ามาเลยนี่เมื่อกี้ SMS เอย่าขอบคุณมากนะคะจ๊อบบอกว่าแอบกระซิบกันหลังเบรกเมื่อกี้จ๊อบบอกว่าอยากรู้จังเลยว่าเอย่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไงอยากคุยกับเอย่า
คือ
เออ
บ้าง
ผมอยากให้เขาโทรเข้ามาใน
หน้าตาเป็นยังไง Facebook ด้วย
อะไรในรายการด้วยเลยจะได้คุยกันตรงนี้เลยนะครับ
จือ อ่ะเรามี Facebook ด้วยนะ www.facebook.com/sharetv.th นะคะ
เออ Facebook นี่หมายถึงว่าดูย้อนหลังได้ด้วยใช่ไหมหรือยังไง
สามารถไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรายการต่างๆทางช่อง Share TV ได้ทั้งหมดครับผม
อ๋อฮะ ดูย้อนหลังได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้ไหม
พูดถึงย้อนหลังใครเป็นคนอัพวิดีโอนี่เธอช่วยอัพวันที่25ให้เราหน่อยสิ
เหรอจะไปทำอะไรฮะ
25เดือน 11อ่ะเพื่อนเราจะดูเพราะเทปวันนั้นเป็นเทปที่อีแบงค์ได้ออกอากาศนะ
ทำไมล่ะครับ
อีแบงค์
จำอีแบงค์ได้ไหมที่เป็นทหาร
แบงค์วงแคสเหรอ
อีนี่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
แบงค์เพื่อนฉันที่เป็นทหารที่ว่าชอบพี่เหน่งไง
เออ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 แล้วไงแล้วไง
อ๋อ
นั่นแหละเขาอยากจะดูว่ามีการออกอากาศเขาแบบนั้นแล้วทีนี้เราไป
แล้ว
search วันที่25เป็นวันเดียวที่ไม่มีการออก on
อวกาศ
ไม่มีการอัปโหลดลงขึ้น
<laughs> เหรอ
เอ
มา
ตายละ
อ
เออ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะในเรื่องของมันมีประเทศหนึ่งที่ว่าสะอาดมากจะต้องเดา
สะอาดมาก the best ของ the best ของเอเชีย
ว่าประเทศอะไรเขามีกฎหมายให้สะอาดกว่านี้อีก
อืม ใช
ครับผมแล้วอย่าลืมครับคลิปตบของผมยังไม่จบเลยนะยังไม่
่ เห
นั่นน่ะสิ
ได้เปิดเลยนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับกับปากมันครับผม
รออะไรวะ เล่นอยู่ได้